สวัสดี
เห็นแล้วก็เสียดาย
วันนี้อาจารย์พลจะมาเสริมรากกันนะคะ
เนี่ยอุปกรณ์ก็มีนะมีที่
เมื่อก่อนต้นนี้ อุปกรณ์ก่อนอะ มี
คัตเตอร์แล้วก็เชือกแฟง ฟาง
เชือกฟาง
อันนี้คือต้นหลัก
คัตเตอร์เทปใส
อันนี้จะเสริมราก อธิบายเดี๋ยวว่า
เมื่อก่อน
ทำไมถึงเสริมราก
ทำไมถึงเสริมรากเพราะว่า โซนนี้มันใกล้ถนนลมแรงแล้วก็ ต้นนี้เมื่อก่อนจะตายนะคะเราก็เลยเอาต้น
นี่
เล็กเลยมาเสริมมาปลูกเสริมที่ไหนได้เขาโตแข่งกันอาจารย์พลก็เลยจัดการจะเสริมรากเลยนี่ค่ะ
โอ้เสริมยังไงวะ มันเจอแผลวะเจอนี่
เจอตา
ฮะ
จงกิ่งพอดี
เราต้องตัด ซึ่งก็กำลังทำใจนะ
<laughs> ทำใจว่าจะเอาช่วงไหนตัดช่วงไหน อือฮึ
นี่ครับ
อือฮึ อือฮึ
ก็ ตัดก็เสียดายเหมือนกันนะครับ นี่เราทำแบบผู้ชำนาญนะทั้งที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับ
<laughs>
คือพวกนี้เราต้องตัดยอดทิ้งไปเลยนะ นี่ครับ
ตัดยอดทิ้งไปเลยอือหือ
เติบเลยครับนะฮะ
อือหือ
นี่ครับ เราก็มาเทียบดูว่าเราจะทาบตรงนี้นะครับ เราจะทาบตรงนี้
ไหนดูใกล้ๆหน่อย
โอ้โหมันโค้งมากว่ะจี
เออน่ะเผื่อมัน
เนี่ยมันมาติดตัวนี้ไงมันมาติดกิ่งนี้
โตมัน
ทำยังไงวะ มันติดกิ่งนี้ไง ปอกเปลือกให้ถึง ท่ออาหารท่อน้ำ คือท่อน้ำมันนะครับ เราต้องปอกให้ถึงท่อน้ำ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องทำให้เป็นบักมันหนึ่ง เห็นไหม เป็นบักเพื่อให้มัน ไปติดกับตรงนี้ แล้วตรงนี้เราก็ ตำแหน่งนี้เราก็จะต้องผ่าให้ขนาดเดียวกัน
โอ้เบาๆ ทำใจ
นี่ตรงนี้นะครับเราก็จะกรีดลงมานะครับ
เบาๆนะคะ
กรีดมาขนาดนี้
ต้นน้องกำลังโตนะคะเนี่ย
ยาวความยาวเท่ากัน แล้วเราก็ต้องผ่าเขา ต้องผ่าครับ ผ่าครับ ผ่าเสร็จเราก็ปอกเปลือกเขาครับ เนี่ย จริงๆต้องปอก
อย่าปอกหมดไว้เสียบริม
รู้แล้ว นี่เราก็ต้องปอกตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ต้องทำที่เสียบนะครับ
อาจารย์พลกล้าได้ไม่กล้าเสียมากเลยเนี่ยมือใหม่เลยนะคะเนี่ย
ไม่เคยทำนะครับไม่ได้เรียนเกษตรด้วยครับ เรียนช่างมาครับ เรียนสารพัดช่างมา
เบาๆเบาๆมือเบาๆขั้นตอนนี้
นี่คือเรางัดเปลือกให้มันออกมาเป็นสลักนิดหนึ่ง ตรงนี้ก็ขูดแต่งนิดหน่อยนะครับ ให้มันเนื้อเยื่อมันถึงกัน
แล้วก็ปิชูรสมาทาไหม
ก็ มั่ว
ให้มัน
เนี่ยแหละครับ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วก็จะเสียบเข้าไปแต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้อง เตรียมเชือกนะครับ เตรียมเชือกฟาง เชือกฟางเอาไว้ เชือกฟางเพื่อป้องกันไม่ให้มันดีดแต่จริงๆนี่คือ
สอดริมเข้าไป
สอดเข้าไปครับ
โอ้โหไม่ทอดีเลยพี่ริมพี่นะ
ก็มือใหม่นะเราก็ต้องมัดตรงนี้ไว้ก่อนนะกันมันดีดออกนะครับ โอ้ไม่ถนัดเลยครับ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดเรื่องการมัด ไว้ทาบกิ่ง เห็นปะล่ะ เราไม่ได้เตรียมตัวไว้จะทาบกิ่ง
โอ้นมันเพเยอขึ้น ริมมันอะ
แล้วเพเยอะแหละ ทำไงอ่ะเพราะว่า โอ้ย
ถอยต้นเล็กออกมาอีก
ไม่ได้ได้แค่นี้แหละก็อยู่ก็คืออยู่ เพราะว่า ไว้พัน กันน้ำ
กันน้ำเข้า
กันน้ำเข้าเพราะว่าเรารดน้ำหรือฝนตกเนี่ย เราต้องพันไว้นะครับ โอ้โห ไหนวะ โอ้ไม่ได้เรื่องมาเอาตอนเสร็จแล้วไง นี่ฮะพันอย่างนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันเข้าไปใน เนื้อเยื่อของมันนะครับ เราก็ต้องพันแบบนี้นะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าติดก็คือติดถ้าไม่ติดมันก็ไม่ตายนะครับ เราก็ทำใหม่ได้นะ เนี่ยพอเผลอในตัวนี้ก็จะแตกแล้วพอตัวนี้ให้มันเป็นรากเนี่ย พอวันหนึ่งที่มันติดแล้วเราก็ถ้าเกิดมันแตกใบอ่อนเราก็ต้องตัดใบอ่อนทิ้งนะครับ เนี่ย มันก็จะไปช่วยหากินกัน
เสร็จพิธีเสริมราก
นี่นะครับ
อันนี้แตกกิ่งออกมาแล้วก็คอยตัด
ใช่เพราะเราให้มันเป็นตัวราก
แต่ต้นหลักไม่ตายแน่นอน
จากที่มันแคระ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งเนี่ยต้องไปเสริม ตรงไหนวะ ตรงโน้นหรือเปล่าวะ